พยายามทำทางนี้ค่ะไม่ค่ะที่มีค่ะขออนุญาตให้ค่ะก่อนครับ เราไม่ยังแบบแพ้ยังแบบไปยังแบบแพ้ไป อ่านอนครับ
อย่างนี้ครับ
ทำมาหาที่หนึ่งนะครับ อันนี้ขอพาที่เขาที่หนึ่งนะ ที่เขาพาแยก
อืม
เลย
ครับ
ครับ ไปเข้ามาค่ะพาเอ็มปัวที่ ไปมาหาเที่ยวกันนะพอมีหนึ่ง
ครับ
ผ่านครั้งที่ปีใหม่ด้วยครับผม ไปหาเที่ยวอีกที่หนึ่งเลยครับ
ครับ
หาเที่ยวอีกที่หนึ่งเลยว่ะ ผมพามาเขาพา ผมพาให้ว่าทานก็แถวแค่ความเดียวอะ ความเดียวให้เราใช้ก็ ค่ะยังไงเขาแพงด้วยครับ
ครับ ไปเริ่ม
ไปตามด้วยครับครับไป ครับผม ไม่เอาอะไรขายครับ หมูครับผม ขายครับผม
กำไรร้อยยี่สิบเม็ด อ่ะเดือนร้อยยี่สิบเม็ดอันนี้ร้อยร้อยเม็ดบ้าง
อยากขาย
ห้าสิบบาทอะไหนกันนะอันนี้สี่
อยากขายนะครับ
อันนี้เอาเสร็จนะ อันนี้เอาลูกเหรอ
ไม่ขายอ่ะ
ไหนก็ให้ราคาเห็นไม่ลง
เอาเอา
เหมือนกัน
เหมือนกันแหละ
เอาทำไมถุงนี้ถุงนี้เยอะลูกนะเนี่ย
เอาของนี้ครับ
เพิ่มอีกยี่สิบเม็ด
เออ เอาเอาให้เถอะ
เพิ่มอีกยี่สิบเม็ดเพิ่มอีกสี่บาท
พยายามทำ
อันนี้เจ็ดเจ็ดสิบห้าบาทแล้วจะเอาอันนี้
ไม่ครับ
เดี๋ยว
ไม่เอาละอันนั้นมดชอบขึ้นแล้วละแกะ
เนี่ย เนี่ยมันมีขาวๆด้วยเนี่ย เออ อันใหม่เอาไหนก็เอา
อันนั้นอ่ะ
นี่
ใช่ไหม เนาะ
ความเนี่ย
ครับ
เข้าได้
ของ
งาน
แล้วครับ เนี่ย อะไรกันบ้างกันละ อยากจะว่าอยากฟังให้คำแพงด้วยนะครับ
เนี่ยไข่ข้อเท้าตัวอุ่น
ก็ไม่กินอย่างนี้นะห้าดาวอ่ะ ไม่กินเลยไข่ห้าดาวอ่ะ
พยายามทำให้เขา ได้ครับ ได้ครับ แล้วก็ อ่า สวัสดีค่ะ เนี่ย เนี่ย ไม่ยากนะเนี่ย
อ๋ออยู่งานแต่ก็ช่วยช่วยเดี๋ยวมันก็ช่วยได้
ครับครับ ไปคันนะครับ ทำได้ให้ใครได้ครับ พยายามทำไว้ค่ะ หนึ่ง
ครับ
ไปครับครับ
มัน
นึกไปครับครับ นึกไปครับครับ เดี๋ยวข้างนี้นะครับครับ เห็นไหมครับ มาข้างข้างของข้างไทยอ่ะ มีหน่อยนะครับครับ นี่ครับครับตอนเรียนว่า
มัน
เนี่ย
มัน
ขนาดของแม่แม่แม่แล้วก็แล้วไปก็หนึ่งนะครับครับแค่ขอนอนถึงนั่นเองครับ
ไป หนึ่ง
แล้วก็เน็ตแพ้ ไหน เดียวเดียว พอนะครับผมผมแค่บอกเดียวครับครับที่ผมให้ย้อนเห็นนั่นเองนะครับ ไปอย่างเดียวนี้ครับ มาหอยคันเนื้อหาก่อน ความไม่อยากหาเหี่ยวแล้วครับ แค่อยู่ว่า ครับ ขอให้หนึ่ง ครับครับ ที่ไม่อร่อยจะกดไลค์กดแชร์ยังเป็นกำลังใจฉันด้วยครับ ครับนี่นะถ้าใครชมนะ ครั้งนี้เตรียมตัวขัดคอนั่นเองนะครับครับ เนี่ยไปอย่างเดียวครับครับอย่าเข้ามาเห็นนั่นเองนะครับ
หนึ่ง
ผมการมืดมืดขนาดนี้ครับครับ ผมไม่ย้ำบอกว่าไม่คือแค่ ไม่เอา หอมมาก นี่มันนี้ยังเจอที่อีกหนึ่งพาเที่ยวอีกหนึ่งแพ้ น้ำคำ แต่ ที่หาเขาเห็นที่พาเที่ยว แต่ผมคิดว่าพาเที่ยวก็ไอเที่ยวก็ไม่อยาก น้ำคำ แต่ผมมาพาใครแบบ แบบไม่ข้างไหนห่างมาก
นะครับครับ
ครับครับ อ่าผมพายโยนมึงไม่อยู่กันครับผมคน อ่าแบบพายโยนไม่แต่ ครับผมพายสอนน้ำมันเลย ครับผม ไอ้อันนี้เราพายสอนน้ำมันกันไว้ครับผม ไป ความเห็นนะครับ ความเห็นไหมครับ ไม่คุยคนนี้ ความเห็นไหม ความเห็นไหมครับ อ่าความเห็นวะครับผมให้เอามาสอนเป็นร้าน ร้านจะคอยเอาครับผม เอาแผงคอยเอาเข้าขวาครับ ไปเหรอ ใช่งั้นค่ะ ไม่ว่าช่วยช่วยถ่ายใครด้วยครับ นี่ว่า ความเห็นอะไรเลยนะครับ เพราะว่า มันเหมือนกันไม่รู้กันนะ ตอนนั้นก็เล่นเป็นไม่น้อยแล้ว ครับผม ในครั้งนี้ก็ในครั้งนี้ก็เล่นเป็นไม่น้อยแล้วครับผม ราคาใครครับ ผมใส่แขกไฟไว้อยู่ครับ ใส่แค่แขกไว้แค่แขกเดียวเองนะครับผม ครับผม ครับผม แล้วความแค่ให้ขอแล้วครับผม อัน อันไม่ได้เองครับผม อันนั้นแค่ ทางเดียวเท่านั้นเองนะครับครับ แล้วผมอันนี้ก็ไม่ค่ะที่มีก็ขออยากให้เขาก่อนครับ อะไรมาแปลมาไปมาไปครับผมมามาทำอะไรเยอะนะครับผม ถ้าแถวหิมพาหิมพาผมพาไปก็ ราคาใครอยู่กันครับผม ถ้าอยากที่ไม่ค่อยผมได้ผมได้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมนะครับ